คอนเทนต์เขาเยอะ เขาก็แสดงไป ให้หมู่น้องๆได้คลิป ไปแล้วยายนอม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ อันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย มาทำอะไรครับ มากินเขา โอเค
ยายนอม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาทำไมเขากินข้าวทำไมไม่กินข้าวครับ
อืมบ่เป็นหยังเอาคลิปกัน
เสเขาผม
นั่นเด้ตอนหน้าเจ้าล่ะ
ผมขอกิน
ประธานน้อย
ผมขอกินเขาเดี๋ยวบ่ขอเอาคลิป
ประธานน้อย บ่บ่อนุมัติก็คงสิบ่อยู่เอาบ่อยู่แล้วตอนนี้ <laughs> ว่าน่ะอันน่ะอันน่ะแสดงดีดีเด้อเพิ่นนี่ เออ
เดี๋ยวให้ผมกินเขากันผมจะไปสมทบ
เอออาจ้ะ
เลยคนลุมล้อมถ่าย
เออรู้สึกกล้องกี่ตัวครับบอสวันนี้ <laughs> ลุมบอส
แซ่บครับไม่หัวล้าน
<laughs> เออลูก
ครับผมว่าได้กินข้าวเช้ายากยากน้ำเลือดแซ่บจนว่าสั้น
โอ้
ยากน้ำพี่น้องเขาเลือดเกิน
โอ้
แต่เมื่อคืนนี่นอนสองชั่วโมง
นอนสองชั่วโมง
พี่น้องว่าจะทางไกล
เอาเจ้าไปสั่งเวียกยัง
ยากน้ำเกลียวทู่เจ้านี่นี่ ผมเดินทางมาถึงแล้วผมจะไปไหนต่อกันน่ะ
เอาแล้วถือกล้องทำไมเยอะจังเนี่ยเอา แบบไหนนี่ แบบไหนนี่
เอามาเลี้ยงถือกล่องเนาะค่ะก็ต้อง
เพื่ออะไรนี่ ขออนุญาตผมยังครับ ขออนุญาตผมยัง โอ้โหเดี๋ยวเจอกันข้างในโอเค
ไปแล้วไปแล้ว มีการขออนุญาตผมหรือยังซอคะหนูขออนุญาตถ่ายบอสหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
นานซอซออนุมัติสุดยอดค่ะ เห็นบอสซออนุมัติแล้วก็เซ็ตเท่านั้นแล้วพี่น้อง เออ อันเมื่อกี้เมื่อกี้บอสบอกว่าขออนุญาตหรือยังวะสั้น ข่อยก็เลยไปขออนุญาตซอนุชแล้วซอนุชว่าจัดไปอนุมัติวะสั้น <laughs> ซอซออนุมัติแล้วก็เซ็ตเท่านั้นล่ะบ่พี่น้องเว้ายังบ่ได้ละบอสอ่ะ
เพิ่มด้วยค่ะพี่น้องบอสโจมากจาก
โอ้ยเราคือสิมาไก่อยู่ดอกพี่น้องอันคือเพิ่นผู้นี้น่ะเราคือสิมาไก่อยู่เบิ่งข้างล่างค่ะพี่น้องเราเราขาดเบิด เอ้อเราเดินทางไก่ค่ะขี่จักรยานอย่างแตกมา <laughs> ค่ะโอ้อันนี้อันนี้อีกบอสกับ
บอกว่าเลือดออกก็เนี่ยก็กินปลาละ
กินปลาแดกหมอลำหมอลำ
เลยอ่ะเนี่ยกินปลาแดกเลยอ่ะ
ชอบอ่าที่เพลงล่าสุดใช่ไหมฮะ
เออ
อ่า
ครับ
ใช่ครับก็คืออะไรนะสามสาม ประมาณเหมือนไม่ลืมคอยนาเลย ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีคำถามไหมฮะ
มีอะไรถามไหม
อยากสื่อมวลชนใหญ่เลยนะมีคำถามไหมฮะครับ
ถามสิทำไมหล่ออะไรเช่นนี้
เยอะมากครับ ตอนตอนแรกไปอะกลัวนะครับกลัวแบบเขาไม่เข้าใจ แต่พอน้องใส่ชุดใส่ชุดพื้นบ้านเราครับ ใส่เอ่อชุดแรกก่อนเป็นชุดวัฒนธรรมคือชุดเอ่อชุดแห่แห่แห่บั้งไฟ
อ่าครับ ครับ
ที่ต้องใส่แว่นและใส่หมวกเนี่ยครับเขาก็ตื่นเต้นกันมากเพราะเดินกันแบบเป็นกลุ่มฮะ
อ่า
เป็นพอเดินไปไหนคนก็เดินตามเพราะมันสวยแล้วพอเปลี่ยนเป็นชุดเพชรอีกก็ยิ่งตะลึงเข้าไปอีก แค่น้องเป่าแคนขึ้นมาครับคนก็สนใจชอบที่และที่สำคัญสุดคือพอพอเสร็จจากงานเอ็กโปใช่ไหมฮะกลางคืนมันมีอ่าร้านมุมปากเขาก็เชิญไปเล่น ผมอ่ะเป็นเจ้าของวงอ่ะเข้าไม่ได้เขาบอกเฮียขอโทษจริง ๆ คือโต๊ะถูกจองเต็มตั้งแต่ตั้งแต่อาทิตย์แรกที่เปิดเปิดเปิดบอกว่าจะมาแล้วอ่ะยืนก็ยืนไม่ได้
ครับ
ผมต้องขออนุญาตให้เฮียไปอยู่ห้องสำรองนะครับ คือขึ้นไปข้างบนไม่ได้จริงๆแล้วน้องอ่ะต้องขึ้นไปร้องทีละคน แล้วก็ต้องรอข้างนอกแล้วค่อยขึ้นไปทีละคนนะครับเพราะว่ามันแน่นมาก แล้วตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้ายอ่ะอยู่อย่างเงี้ยสนุกกันทุกสนุกกันสนุกกันทุกคน แล้วก็ไม่ใช่เพราะคนไทยครับ คนญี่ปุ่น เดินเข้ามาเนี่ยอันนี้ผมก็ประทับใจเลยเขาเดินเข้ามาใช่ไหมสวัสดีครับเอ่อคุณชื่อสุชาติใช่ไหมครับผมก็บอก
โอ้
เอออึ้งมากอ๋อใช่ครับใช่ครับผมผมเป็นแฟนคลับหมอลำไอดอลครับแต่เขาพูดภาษาออกแนวญี่ปุ่นหน่อยๆพูดไม่ชัด
ครับอ่า
ผมก็แบบขนลุกแบบแล้วบอกว่าเขามากันทั้งแก๊งอ่ะแล้วเขาก็บอกเอ่อเรียกไปถ่ายรูปเรียกไปสัมภาษณ์เขาบอกเขาชอบมาก ตามหมอลำมาตั้งแต่เอ่อในรายการทีวีอะไรอย่างเงี้ยครับพอรู้พอรู้ว่ามามาที่นี่เขาก็จองโต๊ะรอเลย จองข้างหน้านะครับ มากันสองสองสามโต๊ะโอ้คนคนญี่ปุ่นชอบมาก
อ่า
ครับใช่ครับ แล้วก็ไปจีนต่อด้วยหมายถึงว่าอาจีนนี่คือเอาภาพไปให้ดูก่อน แล้วก็กำลังกำลังคุยกับห้างที่ที่จีนนะครับเวลาเขามีงานเทศกาลอย่างเงี้ยจะเอาวัฒนธรรมอีสานเราไปโชว์เขาก็เห็นดีงานด้วย
ครับครับ
ว่า
ครับ
จะเอาวัฒนธรรมอีสานให้ดังไปทั่วโลกเลยรู้สึกดีใจค่ะขนลุกขอบคุณแทนแฟนชาวอีสานด้วยนะคะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ ครับ จุดจุดเริ่มต้นมาจากอย่างนี้ครับคือตอนที่ทำเสียงอีสานนะครับตอนนั้นที่โควิดมันต้องไลฟ์สดใช่ไหมครับแล้วจะมีคอมเมนต์จากคนต่างต่างประเทศเขาจะคอมเมนต์มาบอกว่าเออ เขาอยู่ที่เยอรมันอยู่ญี่ปุ่นก็บอกว่าดีใจมากเลยอ่ะที่เฮียเอาเสียงพิณเสียงแคนมาทำให้เอ่อให้เขาที่อยู่เมืองนอกเนี่ยได้คิดถึงบ้านหายคิดถึงบ้านนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นผมนะครับผมรู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ คนอีสานไปอยู่ที่นั่นน่ะคนอีสานมักม่วนหนึ่งก่อนเนาะที่สำคัญคนอีสานมักมักหมู่
ครับครับ อ่าอ่า
ก็คือเขาต้องมีคนต่างชาติเป็นเพื่อนเขา
อ่าอ่า
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราทำให้เขา อยู่ที่นู่นแล้วเราทำให้เขาบอกถึงเพื่อนเขาได้อ่ะ
ครับ อ่าอ่า
จะทำให้คนต่างชาตินั่นน่ะ ซึมซับแล้วก็อยากมาดูเราในในในเวลาจะมาเที่ยวเมืองไทย
ครับ
ก็ทำยังไงก็ทำให้เขาอยากกลับมาดูหมอลำเราให้ได้โจทย์เป็นงี้ครับคำว่าหมอลำไปเมืองนอกของผมไม่ได้ยกสองร้อยชีวิตไปให้เขาดูที่นู่นนะฮะโจทย์คือไปสื่อสารกับเนี่ยตามผับตามบาร์แล้วก็คนที่เป็นคนไทยที่มีเพื่อนเป็นคนต่างชาติก่อนแล้วให้เขาอะชักจูงกันมาเมื่อไหร่ที่
ครับ ครับ กลับมาติดตามเรา
รัฐบาลเราเนี่ยจัดเทศกาลหมอลำใหญ่ๆงานหนึ่ง
ครับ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 
เทศกาลงานประจำปีแล้วเขาจะต้องชักจูงเพื่อนเพื่อนต่างชาติเข้ามาดูให้ได้
อืมอืม
นั่นนะฮะมันจะถึงจะเรียกว่าส่งออกได้จริงๆเพราะว่าการที่เราจะส่งออกในการไปนั่งสองร้อยชีวิตเรายาก
ครับ
แล้วมันก็ไม่ไม่ไม่ตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าเอาไปทั้งอย่างนั้นค่าใช้จ่ายสูงแล้วสุดท้ายรัฐบาลก็แบกเราไม่ไหวครับแต่ถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยมันจะค่อยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นยิ่งไปญี่ปุ่นเนี่ยได้คำตอบนะฮะว่าสิ่งที่เราจะต้องทำก่อนเลยเนี่ยเอาไปแทรกซึมตามผับตามบาร์ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาอินไปกับมันมีเพลงติดสักเพลงหนึ่งหรือได้ยินเพลงอย่างเพลงตอนนี้เพลงอีสานที่คนชอบที่สุดก็คือสัญญาเดือนหกไหมที่มาร้องโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้นั้น
ครับอ่าอ่าครับเชิญเชิญ
เพลงเพลงนั้นเป็นเพลงที่คนจีนชอบที่สุด
ครับครับ
คนจีนชอบที่สุดคือเพลงนี้นะครับตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเพลงนี้ขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันมันเหมือนนักร้องยิปเอ่อฝรั่งที่เราอยากดูครับไมเคิลแจ็คสันเราอยากดูจากเพลงแรกเพลงเดียว
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดเพลงนี้ตามมา
ค่ะเอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าบ๊ายบายค่ะ